ผมบอยนะครับผมจาก Aion thai Kanchanaphisek นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไร นั่นก็คือหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้จักไอออนสาขาไทยกาญจนาสักเท่าไหร่เลยนะครับแต่อาจจะเคยได้ยินบ้างตามสื่อตามเพจต่างๆนะครับเพราะคนพูดถึงกันค่อนข้างเยอะเลยไทย Aion กาญจนาเนี่ยนะครับเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดของไอออนไทยแลนด์ตอนนี้โชว์รูมของเรากว้างขวางใหญ่โตมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการนะครับโชว์รูมของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชั้นบนชั้นล่างเนี่ยมีรถจอดโชว์อยู่มากมายครบทุกรุ่นเลยนะครับผมวันนี้ตอนนี้ถ้าคุณลูกค้าก้าวเท้าเข้ามาที่ Aion thai Kanchanaphisek จะมีรถรุ่นอะไรโชว์อยู่บ้างไปชมกันครับกำลังฮิตเป็นอย่างมากเลยนะครับ Aion Y Plus แต่ก็มี 3 รุ่นย่อยด้วยกันให้คุณลูกค้าได้เลือกนะครับ รุ่นนี้คือรุ่น 410 Premium มันดีอย่างไรนะครับ นอกจากจะราคาที่แสนดีแล้วเนี่ยนะครับ จะมีออปชันที่ครบเต็มทั้งคัน เรียกว่าออปชันล้นมากๆนะครับ ที่สำคัญ 410 เนี่ยยังตอบโจทย์กับพ่อบ้านแม่บ้านด้วย เพราะว่าด้านท้ายรถมีที่ปัดน้ำฝนมาให้แล้ว ตอนนี้รุ่น 410 ของเราเนี่ยจึงเป็นรุ่นที่คนถามหากันค่อนข้างเยอะมาก ต่อมารุ่นที่ 2 นะครับ เป็นรุ่น Aion ES นะครับ Aion ES เนี่ยนะครับ หลาย ๆ คนเนี่ยยังไม่เคยเห็นคันจริง ก็สามารถแวะมาดูที่สาขาไทยกาญจนาได้เลยนะครับผม เราอาจจะเห็นรถคันนี้นะครับ เป็นรถแท็กซี่ที่สวยมาก ๆ สวยที่สุดที่เมืองไทยเคยมีมาเลยนะครับ คุณลูกค้าสามารถซื้อไปใช้งานได้ตามปกตินะครับผม รถไฟฟ้าแน่นอนมีอัตราเร่งที่ดีเหมือนกันนะครับ เหมือนรุ่น Y Plus เลย แล้วก็มีหน้าตาที่โฉบเฉี่ยว ไม่ซ้ำใครนะครับ ถ้าคุณลูกค้าได้เห็นคันจริงเนี่ยจะเห็นว่ามันสวยค่อนข้างมากเลยทีเดียว ส่วนรถที่โชว์คันที่ 3 นะครับผม เป็นรุ่น 490 Premium นะครับ รุ่น 490 Premium เนี่ยก็ฮิตมายาวนานมากเลย ด้วยระยะทางของเขาของการวิ่งเนี่ยครับได้ 490 กิโลเมตรนะครับ มีออปชันที่ครบที่ล้นเหมือนตัวรุ่น 410 นะครับ ใครที่ชอบขับระยะทางไกลๆ ไม่อยากชาร์จไฟบ่อยๆ 490 Premium เนี่ยตอบโจทย์มากเลยนะครับทำให้ร่นระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยไม่ต้องบ่อยมากนักนะครับ แล้วก็รุ่น 490 Premium ตอนนี้ผมกระซิบให้นิดนึงนะครับ มีแคมเปญพิเศษ ดอกเบี้ย 0% ให้ด้วย แวะมาชมที่ไทยกาญจนาครับ